สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้มาเดินป่าออสเตรเลีย ถ่ายทำนานมากแล้วนะคะ เป็นประมาณสองเดือนแล้วค่ะ ที่ไปเที่ยว วันนี้ไปเที่ยวทั้งวันเดินป่าทั้งวัน หลายที่ป่าที่นี่ก็คือเป็นภูเขา อ่า ตรงนี้ก็จะเริ่ม เดินชมป่าจริงๆนะคะ บริเวณนี้ จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องขออภัยจริงๆค่ะ อาอยู่ห่างจากซิดนีย์ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ป่าบริเวณนี้ ไฮไลท์ก็คือว่า เดินมา อ่า อุณหภูมิวันนี้ สิบเอ็ด องศา แล้วก็แดดเต็มวัน เมื่ออุณหภูมิเย็นหน้าจอโทรศัพท์ก็จะแบบไม่สว่างนะคะ เพื่อนๆค่ะ แดดแรงแต่ว่าอากาศเย็น เนี่ยค่ะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากค่ะ นี่คือไฮไลท์ที่ Lunee มาเห็นแล้วแบบว่า เป็นต้นบ้านเราเรียกบันไดลิงเนาะ เป็นเครือไม้ใหญ่ๆ นี่เลยค่ะ กั้นทางเดินแบบนี้เลย แล้วก็ที่นี่จะ จะไม่ทำลายตัด อ่า ออกจากทางเดินนะคะ อ่า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมเดินก็จะต้องลอดต้นบันไดลิง ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเรียกไม่ถูก แต่ว่าคล้ายๆต้นบันไดลิงบ้านเรา เป็นเครือไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นบ่งบอกถึงเขาเกิดนานแล้ว ป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ความสมบูรณ์ของต้นไม้นี่ต้นเฟิร์นขึ้นเกาะตามต้นไม้เลยนะคะ แดดจัดทั้งๆที่ป่าทึบนะคะ แดดก็พยายาม ความแรงของแดดก็ส่องลงมาถึงพื้น แล้วมุมกล้องที่จริง ต้นเฟิร์นต้นไม้เล็กๆเต็มไปหมดแล้วก็ อุดมสมบูรณ์เขียวเขียวงามนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเที่ยวเป็นกลุ่มวันนี้ประมาณ หกเจ็ด คนที่มาเที่ยวด้วยกัน ก็จะมีทางเดินให้เดินไปตามทางเท่านั้น <laughs> Lunee ถ่ายทำคลิปไปด้วยก็ เพื่อนก็เดินเราก็หยุดทำคลิปไปด้วย บางทีก็ต้องถือกล้องวิ่งตามเลยนะคะ <laughs> เพื่อนๆก็ วิ่งตามเพื่อนเลย แต่ก็อยากทำคลิปนะคะ บันทึกความทรงจำแล้วก็มา เล่าให้เพื่อนๆฟังได้เห็นว่าป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ การเที่ยวป่าก็เป็นการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นกิจกรรมอย่างอย่างหนึ่งที่ ผู้คนที่นี่ ชอบ ท่องเที่ยวทุกรูปแบบแล้วก็ทางเดินก็แบบนี้เลยค่ะ ปูหินเล็กก้อนเล็กๆนะคะ เพื่อนๆคะปูหินเล็กๆบางๆ เนี่ยค่ะ ต้นบันไดลิงขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งกิ่งไม้ก็มี เฟิร์นเล็กๆขึ้นเต็มไปหมดสวยงามมากค่ะ เพียงแต่ว่าLuneeยังยังถ่ายทำมุมกล้องยังไม่เก่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ จริงๆแล้วเห็นแล้วทึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เฟิร์นขึ้นเต็มไปหมดนะคะ เขียวเกาะตามกิ่งไม้เต็มไปหมดเลย เป็นเป็นความอุดมสมบูรณ์ของ ผืนป่าโดยแท้จริง ที่นี่ป่า กับมหาสมุทรแปซิฟิก แทบจะแยกกันไม่ออกนะคะ อยู่ด้วยกัน เรียกว่าอยู่ด้วยกัน มาถึงคลิปนี้ต่อมาที่มา น้ำตก น้ำตก Belmore มาถึงที่จอดรถก็ ที่จอดรถอยู่บนภูเขา เป็น ที่จอดรถของน้ำตก Belmore เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม มากที่สุดแห่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะเป็นตู้ จะจ่ายด้วยบัตรหรือว่า จ่ายด้วย เงินสด จ่ายเองทำเองค่ะเพื่อนๆคะจอดแล้วก็มาจ่ายเงินที่ตู้ เท่าที่สังเกตเวลาสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเที่ยวชมมากที่สุดจะมีที่จอดรถเพียงพอ สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ มีตู้ ให้จ่ายเงินเอง วันนี้เป็นวันหยุดก็มีนักท่องเที่ยวมา เยอะเลยทีเดียวค่ะ เท่าที่สังเกตดูประมาณ ห้าสิบคันเลยทีเดียว น้ำตก Belmore เป็นน้ำตกที่ ตกมาจากยอดเขา ดูความงามของหน้าผา หน้าผาหิน สูงมากค่ะ ตกลงไปช่วง ช่วงที่น้ำตกตกลงไปสูงมากนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นผืนป่าที่อยู่ข้างล่างอีกก็อุดมสมบูรณ์เหมือนกันค่ะ ดูความงามของภูเขาของที่นี่นะคะ ภูเขาที่นี่ แทบจะทุกที่เขาจะทำถนนขึ้นไปให้เป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวแทบจะทุกที่ค่ะตัดคลิป คลิปตัดไปตัดมา <laughs> เนื่องจากนานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณสองเดือนได้นะคะ ถึงมามีเวลามาตัดคลิป ดูความงามของยอดเขา มือที่จับกล้องจนเขียวเลยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเสียงน้ำตกกับเสียงลมดังมากนะคะ แต่ว่าคลิปต้นฉบับรุ่นนี้ก็ลดเสียงลงไปวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งคนท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาเที่ยวชมที่นี่กันเยอะค่ะแหล่งท่องเที่ยวของที่นี่จะมีผู้คนทั่วโลกมาท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำตก Belmore อยู่ห่างจากซิดนีย์ใช้เวลาขับรถก็น่าจะประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะ ความงามทั้งผืนป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นการบันทึกความสุขความทรงจำด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ